สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิงเกษตรผสมผสานจ้ะ เพิ่นนอนหน้าเฮ็ดเกษตรผสมผสานพี่น้องเลี้ยงปลา มีปลูกบักพร้าวปลูกบักม่วง ปลาเพิ่นสิเลี้ยงทุกพันธุ์เลยจ้ะ จ้านี่เลิกสี่เมตรจ้ะพี่น้อง สิมีในกระชังพร้อม น้ำฟังนี่ก็สิมีบักพร้าวจ้ะ พิตะเบิงอยู่พี่น้อง ขนาดยามแล้งเนาะก็สิได้มีผลผลิตจากกล้วย เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนำจ้ะ ม่วงก็มีบักม่วงจักพันธุ์อีหยังพี่น้องนี่ นี่จ้ะ
มาจากบ้านข้างกลางไปทายถ้ำสวนไป
หน่วยใหญ่ดีแฮงจ้ะดกดีพอ
เออเมื่อเราเกษตรข้ามกลางไปกับขับเกษตรพระเจ้าปลูกหอมแม่แต่งาม
นี่เจ้าของเพิ่นจ้ะสวัสดีจ้า เจ้าของฟาร์มเพิ่นแม่สวัสดีจ้า
อ่า
แม่เพิ่นสิเข้าไปในบ้านจ้ะทางนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะนี่สิตึกแหบ่
ลอยน้ำเพิ่นหอน
โอ้ <laughs> บ่โอ้ว่าแม่นสิลงปลาน้ำยังเลิกจักเม็ดเนาะจ้ะนี่นี่
น้ำก็ลูกเพิ่น
ลึกสี่เมตร
ยังเลิกสี่เมตรอยู่
แม่น
โอ้
ลงซอย
ปล่อยปลาจักโตเนาะจ้ะนี่
วาดมาใส่เสือก้อนลูก
ปลานับบ่ถ้วนดอกมันเทิงกระสังเทิงอัน
อืม
ธรรมศาสตร์นำแหน่
บ่ในกระสังก็ยังมีปลาอยู่แม่นบ่จ้ะนะเดี๋ยวขออนุญาตย่างเบิ่งเลยเด้อทางนี้โอ้เพิ่นได้ขายผลผลิตแล้วจ้ะพี่น้องทางนี้โอ้เป็นตาเย็นดีแฮงอากาศร้อนๆแนวนี้
ยังมีอยู่ครับ
ได้ลงเล่นน้ำนี่สบายใจแล้วพี่น้อง น้ำค้างเพิ่นก็สิปลูกไผ่จะมีไผ่เลี้ยงไผ่กิมซุ่ง ไปเบิ่งก่อนมีหนอบ่เนาะพี่น้องเนาะ สงสัยเพิ่นสิบ่ได้รดน้ำจ้ะ กำลังสิออกหน่อนี่พี่น้อง
ปลาเพิ่นย่างแต่ปลาดุก
บ่ ย่างแต่ปลาดุกบ่จ้ะในนี้
ปลาเข็งมันอยู่แค่นี้
บ่ ไปลบออกให้น้องไปบ้านให้เบิ่งลูก
มันเหมือนแล้วป้าเข็ง
บ่
มือนั่นบ่ยโจมาเอา
อืม เกษตรกรรุ่นน้อย สงสัยมันสิอิ่มบ่เนาะลูกเนาะมันบ่ค่อยขึ้นมากินโอ้ปลาดุกนั่นดิขึ้นมาแล้วพี่น้องนะ อืม
ว่าเนี่ยมาอดมาเด็ก
โอ้
หา
บักลาสิรับหน้าที่เป็นผู้ให้อาหารบ่ลูกแม่นบ่ หึ <laughs> บรรยากาศดีแฮงเนาะเตเนาะ อู้เฮ็ดแนวนี้บ่ว่าอยู่นาเฮา มาเบิ่งเพื่อเพื่อเป็นแนวทาง
สาหน่อย
สาใหญ่ๆแนวนี้แล้วนี่ เป็นตา เฮ็ดเลี้ยงปลานำ เถียงนาก็อยู่ใกล้ๆอยู่ฝั่งสระเลย หม้องเฮ็ดอยากเฮ็ดกินก็คลาสสิกแรงพี่น้อง อยู่เถียงนา มีไก่จ้ะเลี้ยงไก่พร้อม รอบๆ เถียงนาเพิ่นก็สิมีตั้งแต่ผลไม้รากไม้จ้ะพี่น้อง สิเป็นศูนย์เรียนรู้คือกันจ้ะ แบบเกษตรทฤษฎีใหม่หนึ่ง หมู่บ้านหนึ่งศูนย์เรียนรู้ว่าซั่น โครงการธนาคารน้ำใต้ดินของตำบลเก่าขาม สิมีผู้มาเบิ่งงานเรื่อยๆจ้ะศูนย์หม้องนี้ ไผล่ะเอาวางไว้ โอ้ นี่คอกงัว ก็สิได้ฝุ่นจากนี้จ้ะพี่น้อง ไปใส่ในสวนเอาลงบ่อปลาก็ดีคือกัน คอกไก่อยู่แนวนี้แหละมีความสุข บ่ได้ค่อยได้ยินเสียงรถเสียงเรือ เราต้องเฮ็ดอีกหม้องหนึ่งเต้
ฮะ
เราต้องเฮ็ดอีกหม้องหนึ่ง ไปเฮ็ดร่วมกับพ่อบ่ได้เด้เรา <laughs> กล้วย ฟังนี่ บรรยากาศดีๆจ้ะ อากาศร้อนก็พาลูกลงเล่นน้ำพี่น้อง เลิกสี่เมตร แต่ว่าลูกก็ต้องใส่อันนั้นไว้ ชูชีพไว้
ว่าเลย
เย็นดีบ่ <laughs> ท่านว่าอยากเล่นน้ำแหละ <laughs> มีอีกอยู่บ่เสื้อชูชีพแหม <laughs> มีอีกบ่เสื้อชูชีพ
สองตัว สองตัว เอ้ย
บ่ต้องไปหาเที่ยวไกล
เอาไป
มีแหล่งน้ำมีแหล่งอาหารอยู่บ้านเจ้าของจ้ะพี่น้องสร้างไว้
จริงจะเต็มแล้วจะอยู่ตนนนดู พอจมน้ำนั่นเดินเลย
ปลาก็มีกิน เลี้ยงไว้กินไว้ขายจ้ะ ปลาธรรมชาติก็มี ถ้ามายามฝนก็สิงามกว่านี้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยามแล้งขนาดยามแล้งเราแห้งๆก็ยัง เขียวสดชื่นดีอยู่จ้ะ ก็มาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางจ้ะไปปรับปรุงใช้อยู่ในพื้นที่เจ้าของ แม่แม่แสนเลาว่าหม้องนี้งามนะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งห่าอยากเฮ็ดอยู่นาว่าซั้น อยู่นาก็จกสระก็จกบ่ทันมีรูปแบบจกไปเรื่อยเรื่อยจ้ะจกพอได้เอาดินมา ถมหม้องที่มันต่ำพอได้ปลูกต้นไม้นะพี่น้อง เราต้องไปเบิ่งหลายหลายหม้องพอไปได้เป็นรูปแบบเป็นแนวทางจ้ะ ในการเฮ็ดในสวนเรา ในพื้นที่เรา ลูกชายมักอยู่แบบนี้ว่าซั้น อากาศร้อนร้อนก็ลงเล่นน้ำพี่น้อง ปลาดุกปลาเค็งปลานิ่น ว่าอยากเล่นน้ำบ่ลูก <laughs> เล่นบ่ได้ว่ามีเสือชูชีพเฮา เล่นน้ำอายบ่ได้ ก็คลิปนี้ก็พาพี่น้องเฮามาเบิ่งสวนงามๆจ้ะ มีแหล่งน้ำไว้หลายๆขนาดหน้าแล้งน้ำยังบ่บกเนาะพี่น้อง ปูนปลาขึ้น บักย่อลูกบักย่อ มีแหล่งอาหาร ผลไม้รากไม้ก็มีกินบ่อึดบ่อยากจ้ะ ยามเว้นก็นอนอูผูกอูนอนเล่นพวกลูกชายก็นอนเล่นอยู่ คลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง ได้แนวคิดอีกอย่างหนึ่งแล้วในการเฮ็ด ในพื้นที่ของเจ้าของเนาะ แม่ต้อยกับพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนำว่ามาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางของเจ้าของนำจ้ะ ขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามรับชมจ้า สวัสดีจ้า